ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัส ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆัง คัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณัง คัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณัง คัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโต กวิทูอนุตตโรปุริสธรรม รัติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโก จตังเวทิตาโพ วินโยหิติสุปฏิปันโน ตัวสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะ สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัต ปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัน กาลนิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ สหัสมภินิมมิตสาวุทันตังครีเมขลังอุทิตโคลสเสนมาลังทานะทิธรรมวิธินาชิตวามุนิน ตันเตชะสาภวตุเตชยมัง นิมาลาติเรกมปิยุจิตสัพพาราติงโคลัมขมาทานทยาขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงขจวาลังอติมาตภูตังทาวา กมสนิวสุธาลุนันตังเมตัมภุเสกวิติน จิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต มังคลานิ อุคิตาขัดขมติหัตถสุธาลุนันตังทาวันติโยน ภูริมาลวันตังอิทิปิสังขตมโนจิตวามุนินโทตันเตภวตุเตชยมังคลานิ วันนกัตถมุทลังอิวะคาปินิยาจินจายทุตวจนังชนะยมัชเชสันเตนะโสมเวทินาจิตวามุนินโทตันเตภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตมานัง ตาภูตังปัญญาปฏิปชลิโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชย คลานินันโทปนันทพุจขังวิพุทังมหิเทงปุเตนะ จะเกนะธมาปยันโตอิโทปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหทิติปุจเขนะสุทัตถหทังพลัม วิสุทธิชุติมิถิภกาพิธานังญาณคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ตาปิพุทธชยมังคระอัฏฐคาทายโยวาจโนทินาทิเนสารเตมตัน หิตวานานิกวิวิธานิจุปัฏฐวานิโม สุขังอธิคมัยยนะโรสปัญโย ลุนิโกนาโทหิตายาสัพพปานินางปุริตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุต เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังครังชยันโตโพธิยามุเล พยานังนันทิวัฒโนเอวังตวะวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปลาน ลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอากาปตโตปโมทติสุนาคตังสุมังคลังสุปปาตัง ทิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาขีนางกายกรรมังวาจากรรมังปทาขีนางปทาขีนางมโนกัมมังปณิทิเตปทาขีนาปทา ขีนานิกตวานรพันตะเทปทาขีเน คลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุ ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต นิมิตังอวมังคลัญจะโยจามานาโปสกุณาสสะโท ปาปะกะโหตุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตังอวมังครัญจะ โยจามานาโปสกุณาสสะโท ปาปะกะโหตุสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจะ โยจามานาโปสกุณาสสะโท ปาปะกะโหตุสุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ สัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มังมยังพันเตภควาอัตตภาวังตุมหากังภควะโตปริจชามะ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายอัตภาพร่างกายต่อพระผู้มีพระภาคเจ้ารวมด้วยพระธรรมเจ้าและพระสงฆ์เจ้า อุกาสะอุกาสะณโอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้าจะขอสมาทานพระกรรมฐาน ขอคณิกสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ จงมาบังเกิดในขันธสันดานของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะตั้งสติไว้ที่ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ สามหนและเจ็ดหน ร้อยหนและพันหน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ อหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้มีเวรกับผู้ใด อหังอัพยาปโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้เบียดเบียนกับผู้ใด อหังอนีโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ ตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ฐานด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาวันนี้จงเป็นพลวปัจจัยเป็นนิสัยตามส่งให้เกิดปัญญาญาณทั้งชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งจนถึงความพ้นทุกข์คือพระนิพพานเทอญ จิกุสลังกัมมังกัตตพังกิริยังมะมะ กายเยนะวาจามนสา ทิฏเสตุทขังกตัง เยสัตตาสัญญิโนอัตถิ เยจะสัตตาอสัญญิโนจตังปุญญพลังไมหังสพเพภาคีภวันตุเต เยตังกตังสวิธิตังทินนางปุญญพลังมายาเยตาตถานาชานันติเทวาคันตวานิเวทยุง สัพเพโลกัมหิเยสัตตาเชวันตาหาไลเหตุกามนุนยังโภชนังสัพเพ พระพันตุมามะเจตสาติ หังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วย
สาธุมัทนาครับ